Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi. กราบ Dhammaṃ vandāmi. กราบ Saṅghaṃ vandāmi. กราบ Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. กราบ Mātāpituguṇaṃ vandāmi. กราบ พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. กราบ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ahaṃ sukhitā homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkhā homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ averā homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjhā homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค อันตรายใดๆ ทั้งหลายทั้งปวง Ahaṃ anīghā homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ หากความคิด คำพูด การกระทำของข้าพเจ้าเป็นเหตุทำให้ท่านทั้งหลาย บุคคลทั้งหลาย ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ อับอายขายหน้า ตกอยู่ภาวะคับขัน ตกที่นั่งลำบาก อยู่ร้อนนอนทุกข์ กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยู่ยาก หากินลำบาก ทุกข์กายก็ดี ทุกข์ใจก็ดี เดือดร้อนถึงบุคคลรอบข้าง หรือคนในครอบครัวของท่านทั้งหลาย จากคำพูด การกระทำของข้าพเจ้า เป็นเหตุให้ปิดกั้น ขัดขวาง โอกาส ช่องทาง สิ่งดีงาม ความสำเร็จทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายพึงจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ครอบครัว คนรัก สิ่งรัก สิ่งชอบใจ ชื่อเสียง เกียรติยศ สิ่งดีงาม และศักดิ์ศรีของท่านทั้งหลาย ที่ท่านพึงจะได้รับ ต้องผิดพลาด คลาดเคลื่อน เลือนหายไป เหตุเพราะคำพูดการกระทำอันเกิดจากข้าพเจ้าที่เป็นไปด้วยความโลภความโกรธความหลงทำให้เข้าใจผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดบิดเบือนทำดำให้เป็นขาวทำผิดให้เป็นถูกผิดศีลผิดธรรมที่ข้าพเจ้าทำไปด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทำให้ท่านทั้งหลายต้องพลัดพรากสูญเสียคนดีๆโอกาสดีๆสิ่งดีๆช่องทางดีๆเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกเข้าใจผิดถูกปิดกั้นขัดขวางสิ่งดีงามในชีวิตทำให้ท่านทั้งหลายต้องเดือดเนื้อร้อนใจ อยู่ยากหากินลำบากไปถึงคนในครอบครัววันนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วยอมรับผิดแล้วข้าพเจ้าได้ตระหนักเข้าใจแล้วในทุกอารมณ์ความรู้สึกที่ท่านได้รับข้าพเจ้ากราบขอขมากรรมต่อท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยทำร้ายทำลายเบียดเบียนช่วงชิงช่วงเวลาดีๆโอกาสดีๆคนรักสิ่งของสิ่งชอบใจในชีวิตของท่านทั้งหลายตั้งแต่กำเนิดเกิดมาในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันวันนี้ เราท่านทั้งหลายไม่ได้มีโอกาสพบเจอกัน ข้าพเจ้าขอให้บุญกุศล คุณงามความดีที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้ทำทั้งหมดนี้ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้เปิดที่เปิดทางเปิดโอกาสเปิดการงานเปิดการเงินเปิดทุกช่องทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านให้แก่ท่านทั้งหลายและให้แก่ตัวข้าพเจ้าเองหากข้าพเจ้าเคยทำร้ายทำลายนำทรัพย์สินเงินทองสิ่งของของท่านทั้งหลายที่เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนต่อทางต่อโอกาสให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตมาถึงวันนี้และยังไม่ได้ชดใช้คืนเป็นเหตุให้ท่านต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ในการอยู่การกินในการใช้ชีวิตจนทำให้ท่านต้องอยู่ยากหากินลำบากเป็นหนี้เป็นสินเรื้อรังยาวนานมีปัญหากับบุคคลรอบข้างขัดแย้งกับคนในครอบครัว อันด้วยข้าพเจ้าเป็นเหตุ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ จงต่อเสริมเติมเต็มให้ในปัจจุบันวันนี้ เราท่านทั้งหลาย ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่อดอยาก ไม่ลำบาก ไม่ขาดแคลน มีความราบรื่นคล่องตัว หรือแม้แต่ในทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ ที่ข้าพเจ้าเป็นเหตุในการขัดผลประโยชน์ ทำร้าย ทำลายท่านทั้งหลาย ไม่ว่าในเรื่องในเหตุอันใด ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ จงต่อเสริมเติมเต็มในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินกระทำมาต่อท่านทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายได้สมบูรณ์ พูนสุข สมปรารถนา จากนี้เป็นต้นไปเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ